อืม คิดเหมือนกันไหม เห็นภาพคนไปเล่นน้ำที่ข้าวสาร เห็นภาพคนไปเล่นน้ำที่ภูเก็ต เห็นภาพร้านที่คนไปเบียดเบียดกันเยอะๆเนาะ ในช่วงสงกรานต์ รู้สึก หวั่นๆใจ อ่า โควิดก็ติดเยอะ ส่วนหนึ่งมีความเห็นก็น่าเห็นใจฮะว่าชีวิตต้องเดินหน้าต่อก็ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ ไปใช้ชีวิตกัน แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ ถ้าติดเยอะแบบนี้ก็สงสารคุณหมอเนาะ บุคลากรทางด้านการแพทย์ แล้วงบประมาณก็จำกัดด้วยเนาะในช่วงนี้นะ ยาด้วยงบประมาณด้วยหลายคนบอกไม่เป็นไรเป็นแล้วก็หาย โควิดแค่นี้เอง ลองไปอ่านดูนะครับ ลองโควิดนี่คือยิ่งกว่าโควิดเยอะฮะ ร่างกายจะไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มิฉะนั้นแล้ว บางคนบอกไม่เห็นเป็นไรเลยติดแล้วลองโควิดก็ไม่ได้เป็น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แสดงอาการตอนนี้ก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือ หลังสงกรานต์แล้ว รบกวนบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ work from home ฮะ จะได้ไม่กระจายไปเยอะกว่านี้ฮะ work from home ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาดูตัวเลขกัน ส่วนคนที่จะออกไปใช้ชีวิตก็ เราไม่ว่ากันครับแต่ว่า ป้องกันตัวเองดีๆใส่แมส ใช้เจลแอลกอฮอล์ใช้อะไรเยอะๆนะครับ ตรวจ เอ ที เค บ่อยๆ เพื่อคนที่คุณรักนะ อย่าว่ากันแต่ว่า เราค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ